เรื่องราวที่ทำให้แฟนบอลต้องอึ้ง ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสุดทนกับการตัดสินของผู้ตัดสินที่ดูเหมือนจะเล่นงานทีมตัวเองจนต้องโดนใบแดงเพราะแค่ถามคำถามธรรมดาธรรมดานี่คือคำบ่นของมิตติ ติยะไพรัชที่ระบายหลังเกมบุกเสมอชลบุรี เอฟซี หนึ่งถึงหนึ่ง ในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ก่อนจะลงรายละเอียดเรามาเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้เพราะมันอาจเปลี่ยนมุมมองเราเกี่ยวกับความยุติธรรมในกีฬาฟุตบอลเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นมาทบทวนเหตุการณ์สำคัญในเกมนี้กันหน่อยเพื่อให้ทุกคนที่อาจยังใหม่กับฟุตบอลไทยเข้าใจง่ายๆในช่วงหนึ่งของการแข่งขันผู้เล่นจากเชียงรายโดนดึงล้มอย่างแรงในเขตโทษแต่ผู้ตัดสินหลักชื่อสัชชุกรแสนจูไม่ได้เป่าฟาวล์เลยแทนที่จะได้จุดโทษชลบุรีกลับได้โอกาสโต้กลับอย่างรวดเร็วจากนั้นปิยพลผานิชกุลผู้เล่นเชียงรายพยายามตัดบอลเพื่อหยุดเกมด้วยการฟาวล์ใส่เคเวนอินาซิโอของชลบุรีแต่ที่นี่เองที่เทคโนโลยี VAR Video Assistant Referee เข้ามามีบทบาทซึ่งสำหรับมือใหม่ VAR คือระบบช่วยผู้ตัดสินด้วยยัว อี ดี โอ เพื่อให้ตัดสินแม่นยำขึ้น โดยในตอนแรกมันแสดงภาพจังหวะที่เชียงรายโดนดึงแต่หลังจากนั้นมันตัดไปที่ปิยพลเสียบแข้งใส่ผู้เล่นชลบุรีก่อนที่ผู้ตัดสินจะวิ่งมาจากข้างสนามเพื่อแจกใบแดงให้ปิยพลทำให้เชียงรายต้องเล่นด้วยผู้เล่นแค่สิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกเลยทีเดียวเห็นไหมว่าทำไมจังหวะนี้ถึงซับซ้อน มันเหมือนกับเกมไพ่ที่กฎเปลี่ยนไปเรื่อยๆและไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการตัดสินแบบนี้ หลังจบเกมมิตติ ติยะไพรัชผู้เป็นประธานสโมสรบอกว่าทีมของเขาเล่นได้สุดยอดในฤดูกาลนี้โดยกล่าวชมลูกทีมที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ว่าผมดีใจที่นักฟุตบอลของเราได้กลับมาสู่สนามและเล่นได้ยอดเยี่ยมมากเป็นผลงานที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เสียด้วยซ้ำทุกคนพยายามแสดงให้เห็นว่าทีมเชียงรายมีสไตล์การเล่นแบบไหนแต่ที่นี่เองที่เรื่องเริ่มร้อนขึ้นเพราะเขาหันมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้ตัดสินอย่างหนักโดยชี้ให้เห็นว่าผู้ตัดสินพลาดในจังหวะแรกที่ควรได้ฟาวล์และหลังจากนั้นทีมเสียบอลจากการเคาน์เตอร์เพรสของคู่ต่อสู้ก่อนจะ พโดนใบแดงอย่างไม่คาดฝันเขายอมรับเรื่องใบแดงและไม่ได้ขอจุดโทษแต่คำถามใหญ่คือทำไมจังหวะนั้นถึงไม่ฟาวล์ล่ะและถ้าไม่ฟาวล์จริงๆแล้ว VAR จะเข้ามามีบทบาทได้ยังไง มันเหมือนกับการถามว่าทำไมกฎเกมถึงไม่สม่ำเสมอและนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างบางคนบอกว่าผู้ตัดสินก็มนุษย์พลาดได้แต่บางคนมองว่าการใช้เทคโนโลยีอย่าง VAR ควรทำให้ทุกอย่างยุติธรรมขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปมิติเล่าต่อว่าผู้ตัดสินหลังตัดสินเสร็จแล้วไม่ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ทำเองทำให้มาตรฐานการตัดสินวันนั้นต่ำมากเขาบอกว่าวันนี้ตัวผมเองก็โดนใบแดงตอนท้ายเกมเพราะแค่ถามผู้ตัดสินว่าจะรับผิดชอบกับช็อตที่ตัดสินผิดพลาดและส่งผลต่อทีมของผมยังไง ผมถามแค่นี้เองเขาชี้ให้เห็นว่าไลน์แมนคนที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกให้ผู้ตัดสินหลักแจกใบแดงได้เลยแม้ว่าผู้ตัดสินจะลังเลแต่ก็ทำตามอยู่ดีเขาถามต่อว่าทำไมตลอดทั้งเกมไลน์แมนคนนี้ไม่ให้คำปรึกษาแก่ผู้ตัดสินเลยแต่ พอผมถามผู้ตัดสินเขากลับบอกให้แจกใบแดงให้ผมฟังดูเหมือนการใช้อำนาจที่ไม่สมดุลใช่ไหมเหมือนกับว่าในสนามฟุตบอลผู้ตัดสินบางคนสามารถตัดสินใจได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องอธิบาย มิตติยังย้ำว่าตัวเองเป็นคนอดทนมากกับการโดนผู้ตัดสินมาตลอด แต่ในครั้งนี้เขาถามด้วยความสุภาพไม่ได้หยาบคายหรือดูหมิ่นเขาอยากให้ผู้ตัดสินรู้ว่าทำไมถึงตั้งใจทำลายฟุตบอลแบบนี้ในเมื่อเราทุกทีมอยากเล่นฟุตบอลให้สวยงามและเป็นที่บันเทิงแต่คุณกลับมาทำลายมัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเลย การรับผิดชอบแท้จริงคือคุณโดนแบนแต่พอกลับมาคุณก็ยังมีงานทำนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียงได้อย่างรุนแรงบางคนอาจเห็นด้วยว่าผู้ตัดสินควรโดนลงโทษหนักขึ้นเพื่อรักษาคุณภาพของเกมแต่มีเสียงอีกฝ่ายที่บอกว่าการตำหนิแบบนี้ทำให้ผู้ตัดสินกลัวตัดสินและอาจทำลายเกมมากขึ้นไปอีก เขายังเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆที่พัฒนาฟุตบอลอย่างต่อเนื่องเช่นเมืองกาญจน์ที่ดึงนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกมาเสริมทีมแต่กลับน่าอายที่ผู้ตัดสินเป็นแบบนี้มิติบอกว่ายินดีโดนแบนและยอมรับทุกอย่างที่ตามมาถ้าวันนี้ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินไม่ยอมมาคุยให้การทำงานดีขึ้นผมไม่ได้อยากระบายอารมณ์แต่ผมเป็นคนที่อดทนที่สุดแล้วกับเรื่องฟุตบอล แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ขอให้ฝ่ายนั้นช่วยพัฒนาด้วยและปิดท้ายด้วยการชี้ให้เห็นอีกครั้งว่าตลอดทั้งเกมไลน์แมนไม่มีคำปรึกษาให้ผู้ตัดสินเลย แต่พอถึงตอนผมถามก็มีอำนาจสั่งแจก ใบแดงให้ผม แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องกลายเป็นที่ถกเถียงคุณคิดว่าการตัดสินของผู้ตัดสินในฟุตบอลไทยควรยุติธรรมมากขึ้นหรือไม่หรือว่าการใช้ VAR และระบบผู้ช่วยทำให้เกมซับซ้อนเกินไปจนเสียความสนุกมิติอาจถูกหรือผิดในการตำหนิแบบนี้ บางคนอาจโต้แย้งว่าประธานสโมสรควรเคารพผู้ตัดสินมากขึ้นเพื่อรักษาความสงบแต่เสียงอีกฝ่ายบอกว่าถ้าปิดปากไม่พูดก็จะไม่มีใครพัฒนาเลยบอกความเห็นของคุณสิเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมิติและถ้าคุณเป็นแฟนบอลคุณจะทำยังไงถ้าทีมตัวเองโดนตัดสินแบบนี้แชร์ในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อให้การสนทนา กลายเป็นประโยชน์ต่อฟุตบอลไทยในอนาคต